ก๊อฟจ๋า มันจะได้สอง สองนาทีสี่สิบเก้า ก๊อฟจ๋า ไอ้เหี้ยกูเห็นนะไอ้จ๋า ถ่ายนัดหน่อย ถ่ายให้นัดหน่อย ถ่ายให้หน่อย
อ้าวนี่มันถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็กำลังถ่ายกำลังถ่ายไง พอแล้ว ถ่ายเลย มันจะได้สองนาทีสี่สิบเก้า แล้วอีกสิบห้าวิใช่ปะ
วิ่งค่ะวิ่ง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 ไอ้เหี้ยไป
ก๊อฟ ถ่ายพี่ก๊อฟถ่ายพี่ก๊อฟ มิสทีน
เฮ้ยบอลแรกหายจริงเหรอ
ไม่รู้
บอลแรกหายไปไหนหมดอ่ะ
โยนให้หน่อย อ้าว